สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ เรายังอยู่กันกับซีรีส์ Viking นะครับ ระหว่างรอ History Channel ปล่อย Viking ซีซั่น60 ตอนสุดท้าย ผมก็เกิดไอเดียอยากจะมอบรางวัลที่สุดให้กับตัวละครในซีรีส์ Viking สักหน่อย โดยรางวัลที่สุดทั้งหมดที่จะมอบให้ตัวละครนั้น บางข้อก็เป็นความจริง แต่บางข้อก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นต่างผมเชิญชวนให้มาแชร์กันในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และขอเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูไวกิ้งนะครับว่ามีสปอยรอคุณผู้ชมอยู่แน่นอน รวมถึงอาจจะมีเนื้อหาเสริมเนื้อหายิบย่อยที่ผมไม่ได้เล่าเอาไว้ในคลิปสรุปซีรีส์เพราะว่าผมพยายามสรุปเนื้อหาแต่ละซีซั่นให้อยู่ในช่วง 10-15 นาที มีเนื้อหาเยอะแยะเลยที่ผมไม่ได้เล่าเอาไว้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์ไวกิ้งผมได้ทำสรุปซีรีส์เอาไว้จนจบซีซั่นที่ 5 ถ้าไม่อยากโดนสปอยปิดคลิปนี้แล้วไปดูสรุปซีรีส์ก่อนนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่ที่สุดรางวัลที่ 1 กันเลย รางวัลตัวละครชายที่ชอบที่สุดสำหรับตัวละครชายที่ผมชอบที่สุดนะครับ มีเยอะมากๆเลยครับ ผมขอไล่จากอันดับ 3 แล้วกันนะครับ
And the Oscar goes to.
แร็กนา รอดบอกนั่นเอง เหตุผลก็คือผมชอบเสน่ห์ในเรื่องความทะเยอทะยาน การกล้าท้าทายความเชื่อเดิมๆของแร็กนาตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ที่พยายามจะหาทางล่องเรือไปทางตะวันตกให้ได้ ส่วนในซีซั่นที่ 3 นี่คือจุดพีคของแร็กนาเลยครับ ทั้งความสามารถในการรบ รวมถึงการวางแผนการรบ และที่ชอบที่สุดเลยก็คืออุบายแกล้งตายยึดเมืองปารีสนั่นเอง ต้องขอชื่นชมนักแสดงทราวิส ฟิมเมลผู้รับบทแร็กนาจริงๆครับสำหรับอันดับที่ 2 ของตัวละครชายที่ผมชอบที่สุดก็คือ
And the winner is.
ไอวา เดอะโบเลส ถ้าบิยอนได้ความสามารถในการสู้รบจากแร็กนาไป ไอวาก็ได้มันสมองไปจากแร็กนาเหมือนกันครับ ผมชอบความฉลาดหลักแหลมของไอวามากๆ การคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรู การคิดนอกกรอบ ความเจ้าเล่ห์ของไอวาแต่ที่ทรงพลังมากที่สุดก็คือการแสดงความโหดเหี้ยมของไอวาครับ ซึ่งต้องยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับการแสดงของนักแสดงดาวรุ่งชาวเดนมาร์ก อเล็กซ์ ฮอกแอนเดอร์เซนคนนี้จริงๆครับ เขาแสดงได้เข้าถึงบทบาทของไอวาเดอะโบเลสชาวไวกิ้งที่ได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดจริงๆ ส่วนอันดับหนึ่งของตัวละครชายที่ผมชอบที่สุดก็คือ
Oscar goes to.
King Egbert แห่งอาณาจักรเวสเซ็กนั่นเอง คุณผู้ชมอาจจะเดาได้อยู่แล้ว เพราะในคลิปสรุปซีรีส์ King Egbert โผล่มาตอนไหนผมก็อวยทุกตอนจริงๆครับ ผมชอบความเจ้าเล่ห์ของ King Egbert จริงๆครับ เป็นจอมวางแผนที่มีเพียงแร็กนาเท่านั้นที่ดูจะรู้ทันความคิดของเขา แถมในเรื่องยังแสดงละครตีสองหน้าเก่ง หลอกทั้งพวกไวกิ้ง หลอกใช้ลูกชายตัวเอง หลอกสารพัดจริงๆครับ King Egbert คนนี้ แต่สิ่งที่งดงามและประทับใจผมทุกครั้งก็คือบทสนทนา ระหว่างแร็กนากับคิงเอ็กเบิร์ตซึ่ง dialogue มันลงตัวสวยงามมากจริงๆครับ เคมีนักแสดงก็เข้ากันทำให้เรารู้สึกสับสนเหมือนกันว่าตกลงนี่เป็นศัตรูหรือเพื่อนสนิทกันเนี่ย ยกความดีความชอบให้นักแสดงและคนเขียนบทเลยครับ ต่อไปคือรางวัลของตัวละครหญิงที่ผมชอบที่สุดนะครับ ตัวละครหญิงที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้น
The Oscar goes to.
นั่นก็คือลาเกอร์ซ่าคุณแม่ไวกิ้งของเรานั่นเอง ลาเกอร์ซ่ามีความเข้มแข็งในฐานะนักรบหญิง แต่ขณะเดียวกันเธอก็มีความอ่อนโยนในฐานะแม่และภรรยาเช่นกัน ซีซั่นแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ซีซั่นหลังๆเนี่ยบทของลาเกอร์ซ่าจะเด่นขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่การได้เป็นเอิร์ลอิงสตัดจนไปถึงการเป็น queen ของแคทคัตซึ่งลาเกอร์ซ่าก็เป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบและบริหารบ้านเมืองได้ดีมากๆครับ อย่างแร็กนาอาจจะมีช่วงขาลงที่ทำให้คนดูรู้สึกไม่ชอบอยู่บ้างในซีซั่นที่ 4 แต่ลาเกอร์ซ่าเนี่ยยิ่งอยู่นานบทยิ่งส่งให้เด่นขึ้นไปเรื่อยๆ จริงๆครับ ยิ่งแก่ยิ่งเด่น ซีซั่นที่ 6 ลาเกอร์ซ่าก็อายุ 50 ปลายๆแล้ว แต่บทก็ยัง peak ได้อีก ผมว่าไมเคิลเฮิร์สคนเขียนบทนี้ต้องชอบลาเกอร์ซ่าเป็นการส่วนตัวแน่ๆครับ เพราะเอาจริงๆแล้วในงานเขียน saga ของแร็กนาลาเกอร์ซ่าเป็นภรรยาที่มีบทบาทน้อยมาก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครหญิงทรงเสน่ห์ที่ผมรักมากๆจริงๆครับ แคทเธอรีนวินนิกนักแสดงผู้รับบทลาเกอร์ซ่าแสดงดีจนผมรู้สึกว่าเธอเกิดมาเพื่อรับบทนี้จริงๆ รางวัลต่อมาก็คือรางวัลมากผัวที่สุดนะครับ รางวัลนี้ก็เกิดจากการที่ผมนั่งนับแหละครับว่าใครได้กับใครในซีรีส์บ้าง คือมั่วมากครับความสัมพันธ์บนเตียงของซีรีส์เรื่องนี้ และผู้ที่ได้รางวัลมากผัวที่สุดก็คือ
And the Oscar goes to.
ลาเกอร์ซ่านั่นเองครับ เรามานั่งนับกันดีกว่าครับว่าลาเกอร์ซ่านอนกับใครไปบ้าง คนแรกแร็กนา คนที่สองเอิร์ลซิกวาร์ดเจ้าเมืองเฮดิบี้ คนที่สามคิงเอ็กเบิร์ตซึ่งนอนด้วยกันตอนที่คิงเอ็กเบิร์ตพาไปดูที่ดิน คนที่สี่เอิร์ลคาฟ คนที่ห้าแอสทริด คนที่หกบิชอปเฮมุน และคนสุดท้ายเพิ่งมาเฉลยครับ ก็คือลอโรนั่นเอง 7 คนเลยนะครับคุณผู้ชม คุณแม่ของเรานี่สุดยอดจริงๆ มีรางวัลมากผัวไปแล้วเราก็ต่อกันด้วยรางวัลมากเมียที่สุดเช่นกันครับ คุณผู้ชมเดากันถูกไหมครับว่าเป็นใคร คำตอบก็คือ
And the Oscar goes to.
Bjorn Ironside นั่นเองครับ เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆครับ เพราะไวกิ้งรูปงามคนนี้ในเรื่องนี่เจ้าชู้มากๆนะครับ มีผู้หญิงใหม่ไปเรื่อยๆจริงๆ ตัวบียอนเองก็เคยพูดนะครับว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ความรักหรือเปล่า รู้แค่ว่าคิดถึงมากๆก็เท่านั้นเอง โอ้โห คาสโนวาตัวพ่อจริงๆครับ เรามานับกันครับ คนแรกโทรุนเป็นแฟนคนแรกของบิยอน คนที่สองคือทอวี่ คนที่ 3 คือแอสทริด คนที่ 4 คือเจ้าหญิงสเนฟริด คนที่ 5 คือเอลสวิชซึ่งเป็นเจ้าสาวของคิงอัลเฟรดของอาณาจักรเวสเซ็กทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันหนึ่งครั้งในคืนก่อนที่เอลสวิชจะแต่งงานกับอัลเฟรดนั่นเองครับ คนที่ 6 คือกุนฮิลนักรบหญิง และคนสุดท้ายคืออิงกริดทาสของบิยอนในซีซั่นที่ 6 นั่นเอง 7 คนเท่ากันกับลากาตาแม่ของบิยอนเลยครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆครับคุณผู้ชม และรางวัลต่อไปก็คือรางวัลน่าสงสารที่สุดในซีรีส์นะครับ น่าสงสารเนี่ยผมมีให้ตัวละคร 2 ตัวเลยครับ อันแรกเนี่ยเป็นตัวละครที่ชีวิตน่าสงสารที่สุด พอดูตัวละครตัวนี้ทั้งชีวิตของเขาแล้ว ผมรู้สึกสงสารขึ้นมาจับใจเลยครับ คนคนนั้นก็คือเอเซวูฟแห่งอาณาจักรเวสเซ็กนั่นเอง เอเซวูฟมักจะเป็นคนที่ถูกคิงเอ็กเบิร์ตพ่อของเขาเรียกใช้งานสารพัดอย่างเสมอ มาดูชีวิตที่น่าสงสารของเอเซวูฟกันนะครับ ข้อแรกถูกจับแต่งงานกับเจ้าหญิงจูดิธเพื่อผูกมิตรกับอาณาจักรนอร์ทรัมเบีย ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้เอเซวูฟก็ไม่ได้ติดขัดอะไร ข้อ 2 เมียดันไปแอบมีชู้กับอาเทลสแตนได้ลูกติดมา1คนเป็นอัลเฟรด ข้อ 3 เมียไปเอานักบวชไม่พอยังไปเป็นเมียน้อยของคิงเอ็กเบิร์ตพ่อของเขาอีก ข้อ 4 เคยถูกพ่อของเขาส่งไปเจรจาที่อาณาจักรเมอร์เซียแล้วถูกเอาดาบจ่อคอ ข้อ 5 ถูกพ่อส่งไปแสวงบุญที่กรุงโรมโดยไม่ได้เต็มใจ ข้อ 6 ระหว่างที่ไปแสวงบุญพ่อก็ฆ่าผู้หญิงที่ตัวเองชอบตายซะงั้น ผู้หญิงคนนั้นก็คือควีนเควนทริดแห่งอาณาจักรเมอร์เซียนั่นเอง ข้อ 7 พอได้เป็นกษัตริย์พ่อก็ดันให้เป็นตอนที่ทัพไวกิ้งจะบุกมาถึงเมืองอยู่แล้ว ข้อ 8 ได้เป็นกษัตริย์เล่ร่อนรบเก่งแหละแต่แพ้ทุกรอบเลยครับ และข้อสุดท้ายพอกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่เสือกถูกผึ้งต่อยตายอนาถอีกครับคุณผู้ชม โอ้โห ชีวิตเศร้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณผู้ชม รางวัลน่าสงสารอีกชิ้นหนึ่งครับ คือชีวิตรักน่าสงสารที่สุด ผมยกรางวัลนี้ให้กับ King Harald Firehair เลยครับ King Harald เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 4 ซึ่งเขาก็บอกความตั้งใจของตัวเองเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าอยากจะเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองนอร์เวย์ทั้งหมด แต่ไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไม จนกระทั่งมาเฉลยเอาตอนที่ลูกๆของแร็กนาจะยก The Great Heathen Army ไปบุกอังกฤษครับ ตอนนั้นแหละครับที่ King Harald ได้ออกมาเฉลยว่าที่ทำไปก็เพราะผู้หญิงที่ชื่อเอลิซิฟ คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่เฮรายังเป็นแค่เจ้าเมืองเนี่ยเขาไปหลงรักเอริซิฟครับ แต่ว่าเธอยังไม่สนใจเฮรา เฮราก็เลยบอกว่างั้นจะเป็นกษัตริย์ของนอร์เวย์ให้ได้ แล้วต้องรับรักเขานะ แต่พอเจอกันอีกครั้งก็พบว่าผู้หญิงที่แอบชอบมานาน ดันไปแต่งงานกับเจ้าเมืองต๊อกต่อยครับ โดนผู้หญิงหลอกเจ็บๆไปหนึ่งดอกเลยครับ เฮราเขาก็แค้น เฮราและฮาฟดานก็เลยจัดการเชือดทิ้งทั้งคู่เลยครับ รักครั้งที่ 2 ของเฮราก็คือแอสทริดที่เฮราไปฉุดมาจากแคทคัตและบังคับให้แต่งงานด้วยนั่นเอง ตอนแรกชีวิตแต่งงานก็ราบรื่นดีครับ แต่พอพาเมียไปรบ เมียดันไปขอให้ลาเกอร์ซ่าฆ่าให้ตายเพราะไม่อยากเป็นราชินีของเฮราโดนไปอีกหนึ่งดอกครับคุณผู้ชม รักที่ 3 ของเฮราก็คือกุนฮิลนักรบหญิงที่เขาพบในซีซั่นที่ 5 ซึ่งเฮราเนี่ยก็เล็งกุนฮิลเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เจอ แต่ยังไม่ทันจะได้จีบ ไปรบแพ้บิยอน แล้วบิยอนก็จับตัวกุนฮิลไป แล้วสุดท้ายกุนฮิลก็ไปรักและแต่งงานกับบิยอนอีกครับ โดนไปอีกหนึ่งดอกครับคุณผู้ชม อกหักช้ำใจตายกันพอดีครับคิงเฮราคนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกสนานกันไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแชร์ของตัวเองบ้าง ผมเชิญชวนให้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ชายขอบ Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ